สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นสำคัญกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นข่าวที่ค่อนข้างสั่นสะเทือนพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ยูเครนเพิ่งประกาศว่า ตรวจพบการใช้งานขีปนาวุธ 9M729 หรือที่นาโตเรียกว่า SSC-8 ของรัสเซียนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่บอกว่าใช้ในสนามรบเป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ ซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันคือตัวจุดชนวนสำคัญที่ทำให้สนธิสัญญาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลาง หรือ INF ที่เคยสำคัญมากๆเนี่ยต้องล่มสลายไป
การที่อาวุธที่เคยเป็นศูนย์กลางความขัดแย้งระดับโลก ถูกเอามาใช้จริงในสงครามยูเครน มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็มันส่งสัญญาณบางอย่างที่สำคัญมาก
คำถามก็คือทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ขีปนาวุธตัวนี้มันมีอะไรพิเศษ แล้วการตัดสินใจนำมาใช้ตอนนี้มันบ่งบอกอะไรบ้าง
ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ว่าตัว 9M729 เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ข้อกล่าวหาล่าสุดมันเป็นยังไง แล้วผลกระทบที่จะตามมาล่ะคะ
มั่นคงไปแค่ไหน เอาละครับมาเริ่มกันที่ตัวขีปนาวุธกันก่อนเลย 9M729 นี่มันคืออะไรครับ
ค่ะ ตัว 9M729 เนี่ยเป็นขีปนาวุธร่อนหรือ Cruise Missile นะคะ ที่ยิงจากฐานยิงบนภาคพื้นดิน พัฒนาโดยสำนักออกแบบโนวาตอของรัสเซีย
โนวาตอนี่เขาก็มีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชี่ยวชาญด้านอาวุธปล่อยนำวิถีเลย แต่จุดที่ทำให้ 9M729 กลายเป็นประเด็นระดับโลกก็คือเรื่องพิสัยยิงของมันนี่แหละค่ะ
พิสัยยิง อันนี้คือหัวใจของปัญหาเลยที่ว่ามันไปขัดกับสนธิสัญญา INF ในอดีต
ถูกต้องค่ะ ตามข้อมูลที่ทางสหรัฐกับนาโต้เขาประเมินไว้นะคะ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยยิงได้ไกลถึงประมาณ 1,500 ถึง 2,500 กิโลเมตร
โห 1,500 ถึง 2,500 เลย
ค่ะ ซึ่งระยะนี้มันตกอยู่ในช่วงพิสัยที่สนธิสัญญา INF ห้ามพอดี คือ 500 ถึง 5,500 กิโลเมตรสำหรับขีปนาวุธที่ยิงจากพื้นดิน
แต่รัสเซียเขาว่าไงนะครับตอนนั้น
ทางรัสเซียยืนกรานมาตลอดเลยค่ะว่า พิสัยจริง ๆ ของมันเนี่ยไม่เกิน 480 กิโลเมตร ซึ่งก็คืออยู่นอกกรอบข้อห้ามของ INF
นอกจากเรื่องพิสัยที่เถียงกันแล้ว มีอะไรที่ทำให้มันน่ากังวลอีกครับสำหรับ 9M472
อีกประเด็นสำคัญเลยคือ มันเป็นอาวุธแบบที่เรียกว่า dual capable ค่ะ
Dual capable คือยังไงครับ
ก็คือมันสามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาที่ใช้ระเบิดทั่วไป กับแบบที่เป็นหัวรบนิวเคลียร์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย
ใช่ค่ะ คุณสมบัตินี้มันก็ยิ่งเพิ่มระดับความอันตรายแล้วก็ความน่ากังวลขึ้นไปอีก แล้วก็ยังมีเรื่องระบบการยิงของมันด้วย
ระบบการยิงมันต่างจากตัวอื่นยังไงครับ
คือมันไม่ได้ยิงจากฐานยิงแบบที่อยู่กับที่นะคะ มันถูกติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ หรือที่เรียกว่า TEL ย่อมาจาก Transporter Erector Launcher
อ๋อ เป็นรถยิงเคลื่อนที่ได้ ซึ่งการที่มันเคลื่อนที่ได้นี่แหละ ที่ทำให้มันน่ากลัวขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันทำให้การติดตาม การตรวจจับ หรือแม้แต่การจะหาทางทำลายก่อนที่มันจะยิงเนี่ย เป็นเรื่องยากมาก
ต่างจากพวกไซโลหรือฐานยิงแบบเก่า
ๆ ค่ะ ความสามารถในการเคลื่อนที่ได้เนี่ย ถือเป็นปัจจัยสำคัญทางยุทธวิธีเลย มันเพิ่มความอยู่รอดของตัวระบบอาวุธเอง แล้วก็เพิ่มความซับซ้อนในการป้องกันให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่มันเป็นที่จับตาตั้งแต่ตอนที่ INF ยังอยู่
ใช่ค่ะ
พูดถึง INF ย้อนไปนิดนึงครับ ช่วยทบทวนสั้นๆหน่อยครับว่าสนธิสัญญา INF นี่มันเกี่ยวกับอะไร แล้ว 9M729 มันมาเกี่ยวจนทำให้ล่มไปได้ยังไง
ค่ะสนธิสัญญา INF หรือชื่อเต็มๆ คือ Intermediate Range Nuclear Forces Treaty เนี่ย เป็นข้อตกลงสำคัญมากนะคะ ทำกันระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตตอนปี 1987
ครับ ตอนนั้นยังเป็นโซเวียตอยู่
ใช่ค่ะ แล้วต่อมารัสเซียก็รับช่วงต่อ เป้าหมายหลักเลยก็คือ ห้ามการผลิตครอบครอง แล้วก็ทดสอบขีปนาวุธที่ยิงจากพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดา หรือนิวเคลียร์ที่มีพิสัยยิงระหว่าง 500 ถึง 5,500 กิโลเมตร
ห้ามช่วงกลางๆนี้เลย
ค่ะสนธิสัญญานี้ถือเป็นเหมือนเสาหลักค้ำจุนความมั่นคงของยุโรปมานานหลายสิบปีเลยนะคะ เพราะมันช่วยลดภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางที่แบบยิงจากรัสเซียไปถึงเมืองใหญ่ ๆ ในยุโรปได้ในไม่กี่นาที
ครับเข้าใจแล้ว แล้ว 9M729 มันเข้ามาทำลายสมดุลตรงนี้ได้ยังไงครับ
คือตั้งแต่ประมาณปี 2014 นะคะ ทางสหรัฐเขาเริ่มออกมากล่าวหาว่ารัสเซียกำลังแอบพัฒนาแล้วก็ทดสอบเจ้า 9M729 ตัวนี้ ซึ่งสหรัฐเชื่อว่ามีพิสัยอยู่ในช่วงที่ INF ห้าม
ก็คือเกิน 500 กิโลเมตร
ใช่ค่ะ แต่ทางรัสเซียก็ปฏิเสธแข็งขันมาตลอด บอกว่าไม่เกิน 480 กิโลเมตร การโต้เถียงเรื่องข้อมูลเทคนิคพิสัยจริง ๆ มันเท่าไหร่แน่เนี่ย ก็ดำเนินอยู่หลายปีเลยค่ะ ความไม่ไว้วางใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จนสุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ ถึงจุดแตกหักในปี 2019 สหรัฐก็เลยตัดสินใจถอนตัวออกจากสนธิสัญญา INF ไปเลย โดยให้เหตุผลหลักว่ารัสเซียละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องด้วยการพัฒนาเจ้า 9M729 นี่แหละ
การล่มสลายของ INF ตอนนั้นก็ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ มันเหมือนเป็นการสิ้นสุดยุคของการควบคุมอาวุธพิสัยกลางที่ยิงจากพื้นดิน แล้วก็เปิดประตูให้ทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะประเทศอื่น ๆ ด้วย กลับมาพัฒนาหรือเอาอาวุธประเภทนี้มาประจำการได้อีกครั้ง
ซึ่งมันก็เหมือนการปูทางมาสู่ข่าวล่าสุด ที่ยูเครนอ้างว่ารัสเซียได้นำ 9M729 ตัวปัญหาเนี้ยกลับมาใช้จริงในสนามรบแล้ว ทีนี้รายละเอียดที่ยูเครนเขาเปิดเผยออกมาเนี่ย มีอะไรบ้างครับ หลักฐานมันชัดเจนแค่ไหน
ตามแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมยูเครนนะคะ เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคม 2025 ที่ผ่านมา เขาอ้างว่าตรวจพบซากชิ้นส่วนของขีปนาวุธ 9M729 ในหลายพื้นที่เลยค่ะ หลังจากการโจมตีระลอกใหญ่ๆ ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม
ครับ แล้วหลักฐานที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ พอจะระบุได้ไหมว่ามันคือ 9M729 จริง ๆ ไม่ใช่รุ่นอื่นที่หน้าตาคล้าย ๆ กัน
ทางยูเครนอ้างว่าจากการวิเคราะห์ซากชิ้นส่วนที่เก็บมาได้เนี่ยพบพวกรหัสทางเทคนิค สัญลักษณ์เฉพาะ แล้วก็หมายเลขกำกับชิ้นส่วนต่าง
อ๋อ มีเลขมีโค้ด
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันตรงกับข้อมูลของ 9M729 ที่หน่วยข่าวกรองตะวันตกเคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลสนับสนุนอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น ข้อมูลจากระบบเรดาร์ที่ติดตามวิถีกระสุน
ครับ
การคำนวณวิถียิงย้อนกลับไปหาจุดปล่อย แล้วก็ลักษณะเฉพาะของระบบขับเคลื่อนกับส่วนหัวรบ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยทางยูเครนยืนยันว่าชี้ชัดเลยว่าเป็น 9M729 ค่ะ
แล้วทางยูเครนเขาบอกไหมครับว่า มีการใช้งานไปมากน้อยแค่ไหน
โฆษกกองทัพยูเครนระบุว่าตรวจพบการยิงขีปนาวุธชนิดนี้แล้วอย่างน้อย 23 ลูกค่ะ
23 ลูก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2025 เป็นต้นมา แล้วก็มีตัวอย่างที่เขายกมาค่อนข้างชัดเจน คือการยิงเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ที่มีขีปนาวุธลูกหนึ่งเดินทางเป็นระยะทางกว่า 1,200 กิโลเมตร
1,200 กิโลเมตร นี่มันไกลกว่า 480 ที่รัสเซียเคยอ้างไปเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ ระยะทางขนาดนี้มันก็ไปสอดคล้องกับการประเมินที่สายของฝั่งตะวันตก แล้วก็ขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างเดิมของรัสเซียอย่างชัดเจนเลย ก่อนที่มันจะตกในพื้นที่ใกล้เมืองโพโลตาวา ทางตอนกลางของยูเครน
ครับ แล้วปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆ ต่อข้อกล่าวหานี้เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจากยูเครนก่อนเลย
ฝั่งยูเครนก็แน่นอนค่ะ ออกมาตอบโต้อย่างแข็งกร้าวเลย รัฐมนตรีต่างประเทศดมิโทรคูเลบา กล่าวว่านี่เป็นการแสดงถึงความสิ้นหวังของรัสเซีย แล้วก็เป็นการไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
พร้อมกันนั้นก็เรียกร้องให้ประชาคมโลก เพิ่มแรงกดดัน คว่ำบาตรบริษัทผู้ผลิตอาวุธที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ขอให้สหประชาชาติ หรือ UN ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แล้วทางสหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกอื่นๆล่ะครับ ว่ายังไงบ้าง
ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนก็ออกมาบอกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ ทั้งจากภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลเรดาร์ ข้อมูลข่าวกรองอื่นๆ เพื่อยืนยันคำกล่าวอ้างของยูเครน
ครับ แต่ก็ยังไม่ฟันธง
ยังค่ะ แต่ก็ยอมว่าถ้าหากเป็นเรื่องจริงเนี่ย ถือเป็นการยกระดับความขัดแย้ง แล้วก็สมควรถูกประณามอย่างรุนแรง ส่วนชาติยุโรปสำคัญสำคัญอย่างอังกฤษเยอรมนี ก็แสดงความกังวลอย่างมาก มองเป็นสัญญาณอันตรายต่อเสถียรภาพของยุโรปโดยตรงเลย
อืม ที่น่าสนใจคือท่าทีของรัสเซียเองเขาตอบโต้เรื่องนี้ยังไงครับ ยอมรับไหมหรือปฏิเสธไปเลย
อันนี้เป็นจุดที่น่าสังเกตมากค่ะ คือทางการรัสเซียยังไม่มีแถลงการณ์ที่ออกมายอมรับหรือปฏิเสธโดยตรงเลยนะคะ เกี่ยวกับการใช้ 9M729
อ๋อไม่ปฏิเสธเหรอครับ
ยังไม่มีการปฏิเสธชัดๆ ค่ะ มีเพียงการให้ความเห็นในภาพรวมกว้างๆว่า การปฏิบัติการทางทหารดำเนินไปตามความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ แล้วก็อยู่ในกรอบกฎหมาย แต่ไม่มีการปฏิเสธอย่างชัดเจนเหมือนตอนที่ถูกกล่าวหาเรื่องละเมิด INF ในอดีต
การไม่ปฏิเสธนี่มันตีความได้หลายอย่างเลยนะครับ นักวิเคราะห์เขามองกันว่ายังไงบ้าง
นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการที่รัสเซียสงวนท่าทีแบบนี้ อาจจะเป็นการยอมรับโดยนัย หรืออย่างน้อยก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมที่จะใช้อาวุธชนิดนี้จริงๆ
อืม
ขณะเดียวกันสื่อทางการของรัสเซียเองอย่างเช่น RIA Novosti หรือ TASS ก็มีการรายงานข่าวการโจมตีด้วยอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงนะคะ แต่ก็เลี่ยงที่จะระบุชื่อรุ่น 9M729 โดยตรง
เป็นการพูดกว้างๆไป
ใช่ค่ะ
เอาล่ะครับ มาถึงคำถามสำคัญเลย การที่ 9M7299 ซึ่งเคยเป็นแค่ประเด็นขัดแย้งทางการทูต เป็นแค่เรื่องในกระดาษในสนธิสัญญา ตอนนี้มันถูกนำมาใช้จริงในสนามรบแล้ว มันมีความสำคัญหรือว่าส่งผลกระทบในมิติไหนบ้างครับทำไมเราต้องให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ ในหลายมิติเลยค่ะ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจริง ๆ เนี่ย คิดว่ามีอยู่ 2-3 ประเด็นหลัก ๆ ที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ ประเด็นแรกคืออะไรครับ
ประเด็นแรกเลยคือเรื่องเชิงสัญลักษณ์และยุคสมัยค่ะ การนำอาวุธที่เป็นเหมือนชนวนเหตุให้สนธิสัญญา INF ต้องล่มสลาย กลับมาใช้จริงในสนามรบ มันเหมือนเป็นการประกาศอย่างไม่เป็นทางการเลยค่ะว่า ยุคของการควบคุมอาวุธพิสัยกลางในยุโรปด้วยข้อตกลงแบบเดิมๆเนี่ยมันจบลงแล้วจริง ๆ
เหมือนเป็นการตอกย้ำว่า เราอยู่ในโลกหลัง INF อย่างสมบูรณ์แล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือสัญญาณว่ากลไกควบคุมอาวุธแบบเดิมๆ อาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป แล้วก็อาจจะไปจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธรอบใหม่ขึ้นมาได้
เหมือนเป็นการเปิดกล่องแพนโดราที่เคยถูกปิดไว้ด้วยสนธิสัญญา
เลย
ครับ
แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้ประเทศสมาชิกนาโตต้องกลับมาพิจารณาเรื่องการพัฒนาหรือการจัดหาอาวุธประเภท